ยอดขายของเรา ในการทำการตลาดใน Shopee มาจาก 3 ตัวแปร 3 ตัวแปรหรือ 3 factor นะคะยอดขายเรามาจากอะไรบ้างแปลเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายๆก่อนเลยนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆทำให้คนเห็น เอาภาษาชาวบ้านก่อนนะทำให้คนเห็นสินค้าของคุณ ทำให้คนเจอสินค้าของคุณ ให้เห็นก่อนนะอย่าลืมนะ Shopee คือตลาด ออนไลน์ขนาดใหญ่มโหระทึก คนขายก็เยอะคนซื้อก็เยอะถ้าวันนี้เราไม่สามารถที่จะเรียกแขกให้เจอสินค้าคุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องยอดขายตัวแรกก็ตกม้าตายแล้ว ให้คนเห็นสินค้าคุณให้คนเจอสินค้าคุณนี่คือตัวแปรที่หนึ่ง เจอเสร็จปุ๊บเจออย่างเดียวเกิดเป็นยอดขายไหมคะไม่เกิดเจอเสร็จปุ๊บต้องทำให้เขาซื้อขอบคุณมากค่ะเพราะฉะนั้นตัวแปรที่สองคือทำให้เขาซื้อ นะคะตัวแปรที่สองคือทำยังไงให้เขาซื้อ สุดท้ายสุดยอดของการเป็นนักขายเราอยากให้ลูกค้าของเราซื้อมากขึ้นค่ะ นะคะอยากให้ซื้อ มากขึ้น นี่ตามหลักการเลยนะคะเอาภาษาชาวบ้านก่อนให้เข้าใจ concept ก่อน ยอดขายของเราใน Shopee มาจาก3เรื่อง เรื่องที่1เรียกให้แขกทุกคนมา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 ฉันมีสินค้ามาขาย เรียกเขาก่อนให้เจอ เจอเรารู้จักเราเสร็จปุ๊บเนี่ยสินค้าเราดีแบบนี้นะซื้อไหมเนี่ยราคาวันนี้พิเศษจริงๆเลยซื้อไหมเลย ทำให้เขาซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้ถ้าซื้ออันนี้บวกอันนี้ได้โปรโมชั่นพิเศษ bundle ไปเลยคือซื้อมากขึ้น ทั้ง3ตัวนี้ส่งผลกับยอดขายของคุณ นะคะเอาละค่ะเอา concept ตรงนี้ก่อนอันนี้ภาษาชาวบ้าน ตอนนี้ของแปลมาเป็นภาษาทางธุรกิจนิดหนึ่ง ทางธุรกิจนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ทำให้คนเห็นนะคะภาษาทางอีคอมเมิร์ซภาษาไทยเรียกว่ายอดเข้าชม ยอดเข้าชม เรื่องเดียวกันนะ ภาษาอังกฤษนี่สอนภาษาอังกฤษด้วยจะได้รู้เขาเรียกว่า traffic Traffic คือยอดเข้าชม คือทำให้คนเห็นเรื่องเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นนะภาษาทาง e-commerce เขาเรียกว่ายอดเข้าชม นะคะ ต่อไปค่ะการทำให้คนซื้อภาษา e-commerce เขาเรียกว่าอัตราการซื้อ อัตราการซื้อ นะคะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า conversion rate นะเรื่องเดียวกันนะทำให้คนซื้อคือเราอยากรู้ว่าอัตราการซื้อของลูกค้าเราเป็นเท่าไหร่ ถ้าภาษาอังกฤษใช้คำว่า conversion rate นะคะ conversion rate เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคำว่าอัตรามันคือเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ที่เจอคำว่าอัตราจำเอาไว้คือเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอัตราการซื้อในเชิงของ นะ e-commerce ก็คืออัตราส่วนระหว่าง คนที่เห็นขอแทนด้วยสายตา กับคนที่ซื้อคุณจริงๆคือคนที่จ่ายเงิน อัตราส่วนระหว่างคนที่เห็น กับคนที่ซื้อและวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างอัตราการซื้อ 20% แปลว่าอะไรคะ จากคนเห็น
คน 100 คนซื้อ
100 คนคนซื้อ 20 คน นะอัตราการซื้อหรือ conversion rate นะคะในเชิงของ e-commerce ก็คือเทียบระหว่างเศษและส่วน ส่วนก็คือทั้งหมดจากทั้งหมดตีเป็น 100% กลมๆ 100 คนเห็นกี่คนซื้อ 100 คนเห็นกี่คนที่ยอมจ่ายเงินให้กับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอัตรา conversion rate บอกว่า 20% ก็คือแปลว่า 100 คนเห็นเนี่ยประมาณ 20 คนที่ซื้อ เพราะฉะนั้นตัวเราเองเราต้องการให้อัตรา conversion rate เราสูงหรือต่ำคะ สูง ยิ่งสูงยิ่งดี ถูกต้องปะยิ่งสูงยิ่งดีแปลว่าอัตราการซื้อเราสูง โอ้โห เราอยากให้สูงที่สุดที่จะเป็นไปได้อะที่เราจะทำได้ เพราะฉะนั้นยิ่งสูงยิ่งดี นะคะ โอเค ไปต่อนะคะ คราวนี้ซื้อมากขึ้นหมายความว่าอย่างไรนะคะสุดยอดนักขายเราบอกว่าเราจะขายลูกค้าคนเดิมนี่แหละ ให้เขาซื้อกับเรามากขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีลูกค้าหลุดลอดมาเจอสินค้าเรา เขาจะไม่ออกไปมือเปล่า และที่สำคัญเขาจะไม่ออกไปแค่ชิ้นเดียว แปลว่าทำให้ลูกค้าเราซื้อมากขึ้นนะคะเราต้องการที่จะเพิ่ม นะคะยอดขาย ต่อผู้ซื้อ ยอดขายต่อผู้ซื้อภาษาอังกฤษเรียกว่า revenue คือยอดขายค่ะ per ก็คือต่อ buyer ก็คือคนซื้อเราต้องการจะเพิ่ม revenue per buyer คือยอดขายต่อผู้ซื้อ อ่ะตรงนี้ก่อนนะ สมการนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วยอดขายเรามาจาก3เรื่อง เรื่องที่1เรื่องที่2และก็เรื่องที่3ถ้าเราอยากให้ยอดขายเราเยอะ ไม่มีอะไรยากดูตามสมการมีแค่3เรื่อง ถ้าต้องการให้ยอดขายเยอะแปลว่าอยากให้คนเห็นเยอะไหมคะเยอะ อยากให้คนซื้อเยอะไหมคะเยอะ อยากให้ซื้อมากขึ้นเยอะๆไหมคะเยอะ หน้าที่คุณคือเพิ่มทุก factor ตรงนี้ไง และเดี๋ยวเรามีข้อมูลวิธีการว่าจะเพิ่มแต่ละ factor มันมีวิธีการมันมีเครื่องมือมันจะเพิ่มยังไง แต่ตรงนี้ให้เรา get ตรงนี้ก่อนว่ายอดขายของเราทุกวันนี้มันมาจาก3เรื่อง 3เรื่องใหญ่ๆนะอ่ะ เราจะเข้าไปดูหลังบ้านกันเลย มาหมายจะเปิดร้านค้าตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะเพราะว่าบางเรื่องก็ต้องยอมรับว่านะคะเป็นความลับทางธุรกิจจริงๆนะคะเพราะอันนี้เป็นเรื่องของยอดขายเพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดร้านค้าตัวอย่างบางช่วงบางตอนอาจจะสลับให้ดูในบางร้านค้าต่างๆแต่ให้พวกเราเก็ตแน่นอนนะคะงั้นข้อมูลในการสอนเนี่ยขอใช้ร้านค้าตัวอย่างที่ไม่เปิดเพื่อการสอนโดยเฉพาะนะคะอ่ะ พวกเราเข้ามาที่ Business Insight นะคะ คลิกตามได้เลย วิธีการดูก็คือว่าเมื่อกี้ขอเข้าอันนี้เป็นร้านค้าที่สร้างมาเพื่อสอนพวกเรานะเวลาเข้ามาดูเนี่ยนะคะใครบอกจะเข้าทางซ้ายมือก็ได้คำว่า Business Insight เห็นเนาะ นะหรือบางคนบอกว่าจะเข้าจากนะคะทางขวาตรงนี้ก็ได้เห็นไหมมีคำว่า Business Insight เนาะ โอเค อันนี้เนี่ยหมายจะให้เข้าจากนี่หมายจะถนัดตรงนี้หมายก็จะเข้าตรงนี้นะคะคำว่าข้อมูลเข้ามา Business Insight คลิกเข้ามาปุ๊บ พวกเราเห็นอันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเรียกว่าภาพรวมร้านค้า ภาพรวมร้านค้าคือกระดานสรุปในหน้าแรก อันนี้คือกระดานสรุป หน้าสรุป ยังไม่ใช่ลงลึกนะ เรามาวิเคราะห์กันว่าอีหน้าสรุปเราดูอะไรได้บ้าง อันนี้เขาเรียกว่า dashboard หน้าสรุปกระดานสรุปนะคะ กระดานสรุปสิ่งที่จะดูได้ตั้งแต่แรกคืออะไรคะ เราสามารถจะดูในเรื่องของนะข้อมูลยอดขายของคุณได้เลย กรองได้เราคลิกตามไปพร้อมกันนะ เรากรองข้อมูลอะไรได้บ้างคะในหน้ากระดานสรุป ในแง่ของยอดขายที่เกิดขึ้นเราเลือกตรงนี้ได้ คลิกออกมา โอ้ ดู real time ก็ได้ค่ะ real time คือวันนี้ตั้งแต่เที่ยงคืน1นาทีจนถึงตอนเนี้ย 11:38 นั่นคือ real time real time คือยอดของวันนี้ตั้งแต่เที่ยงคืน1นาทีจนถึงปัจจุบัน นี่คือ real time เราดูยอดของตัวเองเมื่อวานได้ไหมดูได้ค่ะ วันนี้ที่ใหม่สอนนะฮะ Record Live เนี่ยคือวันที่ 14 เดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นพอคลิกเมื่อวานมันคือ 13 เดือนมีนาคม เราดูยอดตัวเองเมื่อวานก็ได้ เราอยากดูยอดตัวเองย้อนหลัง 7 วันก็ได้ 7 วันนะ เพราะฉะนั้นก็คือวันนี้วันที่ 14 เพราะฉะนั้นเนี่ย 7 วันย้อนหลังคือวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 เดือนมีนาคม เราดูย้อนหลัง 30 วันได้ค่ะ 30 วันที่ผ่านมานะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 ก็คือเมื่อวานนะคะ จนถึงวันที่ 12 ของเดือนก่อนหน้าคือ 30 วันย้อนหลังนะคะ หรือเราบอกฉันขอดูเป็นวันวันเลยได้ไหม ฉันขอดูยอดฉันวันที่ 2 เดือน2ซิ3 เดือน 3 ฉันขายได้เท่าไหร่ คลิกเป็นวันก็ได้ ดูเป็นอาทิตย์ก็ได้ ดูเป็นเดือนก็ได้ค่ะ เลือกเดือนหนูอยากจะดูยอดขาย สมมติจะดูเป็นเดือน ก็เลือกตรงนี้เลยนะคะ สมมติอยากจะดูเดือนพฤษภาคมปี 2020 ก็คลิกได้เลย ก็จะเป็นยอดของเดือนพฤษภาคมปี 2020 ให้เราดู แต่ยอดขายเขาไม่ได้เก็บให้เรานานนะคะ เขาจะมีลบออกไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกพวกเราเลยว่าให้สามารถดาวน์โหลดข้อมูลออกมาได้เรื่อยๆ ทุกๆเดือนทุกๆเดือนดาวน์โหลดออกมา เวลาจะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดข้อมูลทางขวามือ เก็บไว้เป็น record ของตัวคุณ เพราะว่า Lazada แล้วก็ Shopee ลบข้อมูลรู้สึกจะเก็บไว้ให้ประมาณแค่แบบไม่กี่เดือนนะคะ แล้วก็จะทยอยลบ อย่าง Lazada ได้ 3 เดือนก็ลบแล้วมั้ง3 เดือนอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าลืมดึงข้อมูลตัวเองมาเก็บไว้ ดูเป็นปีก็ยังได้ โอ้โห ดูภาพรวมทั้งปี ปีที่แล้ว 2020 ขายกันยังไง ดูได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวกรองตรงนี้พวกเรารู้เลยว่า เขาให้เรากรองเลือกยอดขายดูได้ตามสิ่งที่เราต้องการจะดู เดี๋ยวมันจะยกตัวอย่างการคลิกให้ดู สมมุติว่าณวันนี้เนี่ยนะคะหมายอยากจะดูยอดขาย real time นะคะหมายกดคำว่า real time อ่ะวันนี้ยังเป็นศูนย์ไม่มีอะไรยังไม่มีขายนะร้านค้านี้นะคะนี่คือ real time นะคะ real time คือวันเนี้ยจนถึง 11 โมงเพราะตอนนี้เราสอนก็ 11 โมง 41 นาทีนะคะเขาบอกถึง 11 โมงเนี่ย นะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอยากจะดูเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมอยากจะดู 7 วันย้อนหลังเกิดอะไรขึ้น นะยอดขายเป็นเท่าไหร่อยากจะดู 30 วันย้อนหลัง นะอยากจะดูเป็นวันที่ที่เราต้องการที่จะระบุเลยว่าฉันอยากจะดูวันที่เท่าไหร่แล้วก็คลิกเลือกได้เลย สมมุตินะคะอย่างนี้นะคะวันที่อาทิตย์ไหนคลิกดูได้ นะคะนี่คือการที่บอกว่าเราคลิกดูข้อมูลได้หมดเลยแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคลิกดูข้อมูลยกตัวอย่างสมมติหมายเลือกเป็นเดือนแล้วกันอะ ยกตัวอย่างให้ดู ไอตัวเลขมันจะมาปรากฏกับอีกระดานตรงนี้ค่ะ นะไอตัวเลขจะมาปรากฏไอกระดานตรงนี้นะคะ เราจะดูว่าสมมติว่าหมายเอาข้อมูลตัวอย่างมาว่าหมายต้องการดูข้อมูลสมมตินะคะวันเดือน 5 ปีที่แล้ว เดือน 5 ปีที่แล้วไปดูยอดขายอ๋อยอดขายมันมา 200,000 กว่าบาท มีคำสั่งซื้อทั้งหมด 485 คำสั่งซื้อในเดือนที่เดือน 5 นำระยะเวลาข้อมูลนะคะ อัตราการซื้อสินค้าหรือ conversion rate ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยคือ 1.71% แปลว่าอะไรคะ คนเห็นสินค้า 100 คนซื้อประมาณ 1 คนกว่าๆเกือบ 2 คน อันนี้คือภาพรวมของทั้งร้านค้าคุณในเดือนนั้นๆนะคะ Business Insight นะคะสินค้าภาพรวมทั้งหมด อีข้างบนนะบอกเลยสำหรับใหม่เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าอีข้างล่าง ภาพรวมข้างบนเขาแค่บอกว่าสรุปว่าในระยะเวลาที่คุณกรองข้อมูลได้คงคอนเซปต์เหมือนเดิม คุณจะกรองข้อมูลเรียลไทม์นะคะเมื่อวานย้อนหลัง 7 วัน 30 วันภายในวันที่อาทิตย์เดือนได้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้กรองข้อมูลได้เหมือนเดิม ไอ้ตรงข้างบนภาพรวมตรงนี้ไอ้บอกเลยว่าสำหรับใหม่เนี่ย มันไม่ได้ผลเท่ากับอันข้างล่าง ลงมาข้างล่างเนี่ยอันนี้มีประโยชน์มาก นะคะลงมาข้างล่างเนี่ยมีคำว่าการจัดอันดับสินค้า 10 อันดับ พวกเราลองดูข้อมูลตัวเองได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีข้อมูล ให้ดูข้อมูลนะคะจากที่ใหม่ให้ดูแล้ววิเคราะห์ไปด้วยกัน เรามาดูคำว่าการจัดอันดับสินค้า 10 อันดับคราวนี้ละเอียดกว่าอันแดชบอร์ดตรงที่ว่า เขามีให้เราเลือกตัวกรองเห็นไหมฮะตามจำนวนผู้เข้าชมตามจำนวนครั้งยอดขายเดี๋ยวไล่ไปทีละอันคืออะไร ถ้าอันดับแรกเราคลิกตามนะคะด้วยความที่หมายติ๊กย้อนหลัง 30 วันละกันข้างบนหมายติ๊กเป็นย้อนหลัง 30 วันนะ อยากจะดูว่าเอ้ย30 วันที่ผ่านมารายการตัวไหนมาแรงแซงโค้งหรืออะไรเป็นยังไงต่างๆนะคะ คราวนี้เราคลิกเข้าไปดูปุ๊บ ตามจำนวนผู้เข้าชมสินค้า นะคะ พวกเราคิดว่าเนี่ยเขาเรียงลำดับให้เรามา10 อันดับ จำนวนผู้เข้าชมสินค้า คืออะไรคะ สำคัญยังไงเนี่ย ทำไมเราต้องรู้ว่า10อันดับแรกเนี่ย ของร้านค้าเราอะ ตัวที่มีคนดูเยอะสุดอะ คืออะไร ทำไมมันสำคัญยังไง เรามาดูสินค้าขายดีกันดีกว่า เวลาเราเลือกดูนะคะ เขาบอกว่าหมวดตรงนี้เมนูนี้เขาบอกว่าสินค้าที่ขายได้มากสุดใน Shopee โดยนับจากจำนวนสินค้าที่ถูกขายไป นับจากจำนวน นะคะในช่วง นะคะ1เดือนที่ผ่านมาก็คือ11เดือน2จนถึง13เดือน3ก็คือประมาณ1เดือนที่ผ่านมา Shopee ให้ข้อมูล นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ขายดีถึงยิ่งขายดี ไม่แปลกใจ เขาไม่ได้ให้ทุกคนใช้เขาต้องบอกว่าคุณต้องขายได้ระดับหนึ่งก่อนนะคุณถึงจะมีเมนูเพิ่มเติมให้คุณได้ใช้ทำให้คนที่รู้ข้อมูล มากกว่าคนนั้นชนะในเกมนี้ไม่เลยบอกว่าทำไม Business Number One ชื่อหลักสูตร ใครรู้ข้อมูลนั่นแหละคุณเนี่ยแหละ ใครที่รู้ข้อมูลคุณนั่นก็จะไปได้ดีกว่าคนอื่นใครที่อ่านข้อมูลเป็นเห็นไหมคะ นะยกตัวอย่างเลยวันนี้ถือว่ามาสอนพวกเราเลยดูกันยังไงนะคะ ยกตัวอย่างพวกเราจ๋าเขาบอกว่า1เดือนที่ผ่านมาอะไรขายดีนะคะเราสามารถจะกดดูได้หมดเลยพวกคุณ ตัวกรองทุกอันว่าคุณอยากจะดูหมวดหมู่อะไร เห็นป่ะวันนี้บอก เฮ้ยโปรไหมอยากจะขายเสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงอะ ไม่ต้องสืบแล้วค่ะ ไม่ต้องสืบไม่ต้องไปหา แบบสมัยก่อนเวลาเราทำธุรกิจต้องไปซื้อข้อมูลจากเนลสันนู่นนั่นนี่ no you ไม่ต้องซื้อมีให้อ่านนะคะวันนี้อยากรู้อยากจะขายเสื้อผ้า ไหมก็อ่ะดูซิอะไรขายดีนะ เสื้อผ้าแฟชั่นผู้หญิงฉันขอดูเดรสแล้วกันอยากขายเดรส เขาก็บอกเรามาเลยว่า ใครนะใครเนาะใครเนาะที่ขายเก่งๆ เห็นไหมคะ top 1 2 3 top 4 top อะไรเนี่ย ให้เราคลิกเข้าไปดู และถ้าเราอยากรู้เหลือเกินว่าเขาเป็นใครอย่างไรคลิกไปดูที่หน้าเว็บค่ะ ก็ดีไม่ดีล่ะขายไปแล้วเนี่ย10,000 ชิ้นน่ะ ดีปะล่ะอ๋อดีสิโอ้หรอหรอหรออ๋อหรอคนใน Shopee ชอบซื้อของแบบนี้หรอกระโปรงสั้นสันเกาหลีสั้น สั้นเกาหลีคอตุ๊กตาแขนสั้นเดรสกระโปรง นะคะจริงๆเนี่ยบอกเลยว่า จะส่งจากไหนเนี่ย นะพี่พรบอกจีนตลอด จะจีนไหม no เขาไม่ได้บอกว่าจะส่งจากต่างประเทศนะคะแต่ก็เป็นของจีนแหละหมายถึงว่าอาจจะรับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ราคาก็จริงๆแล้วก็สู้ได้นะแล้ว68ก็เป็นราคาเหมือนแบบประตูน้ำอะไรที่เขาก็ขายเขาขายราคานี้กันนะคะ ไม่ได้ถูกเวอร์นะไม่ได้ถูกเวอร์นะก็เป็นราคาที่ ชุดเดทแบบนี้ก็ประตูน้ำก็ขายราคาบางที3ชิ้น120อะไรก็เห็นอยู่นะชิ้นละ120อะนะคะ อ่ะเราเห็นแล้ว อ๋อคนนี้ขายดีอ๋อเหรอ เออเวอร์ขายระดับราคาประมาณนี้ดีไซน์ประมาณนี้ เออเวอร์ เอ๊เดี๋ยวเอามาขายบ้างดีกว่า นี่ส่งจากเชียงใหม่ล่ะ ส่งจากเชียงใหม่นะคะ เนี่ยสงสัยเจ้านี้เจอคนมาแชทถามสต็อกเยอะกดสั่งซื้อได้เลยไม่ต้องรอถามสต็อกนะครับ <laughs> เจอเยอะลูกค้าชอบไปแชทถามมีสต็อกไหมมีของไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลง S M L X L X L ได้เรียบร้อย นะคะ จริงๆเจ้านี้ ก็แข่งขันได้นะอ่ะพูดตรงๆไม่ได้โหดร้ายมากดูจากราคา คือเห็นแล้วชีวิตก็ยังสู้เขาได้อยู่คือไม่ได้โหดร้ายมาก นะคะ นะเขาก็มีทำโปรโมชั่นอะไรของเขาเยอะแยะเลยเห็นไหมก็เข้ามาดูนี่นะ ร้าน You Shopping เป็นต้น เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Shopee บอกพวกเราก็คือ ให้เรารู้เลยว่าใครที่เป็น top ในแต่ละหมวดหมู่สินค้า ให้คุณไปดูเขาได้เลยว่าอะไรขายดีลักษณะสินค้าเป็นแบบไหน เห็นไหมคะ นี่เป็นข้อมูลที่เขา sharing กันฟรีๆเลย แต่อนาคตไม่รู้ขายหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังให้ฟรีอยู่นะคะ นะอยากรู้หมวดอะไร วันนี้อยากจะขายกระเป๋า อยากจะดูจังเลยกระเป๋าสตางค์กระเป๋าคลัชอะไร คลิกดูได้ อ๋อเหรอเขานับจากจำนวนขายนะ เขาบอกเราแล้วนะ เมนูนี้เขาไม่ได้นับจากกำไร เขาไม่รู้เรื่องกำไรหรอก เขาบอกว่าอะไรที่ขายได้เยอะ นะคะราคาประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ขายได้อย่างเงี้ย คุณทำได้คุณก็ทำสิ